สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ย่าต้อยมาที่โรงเพาะชำของที่ทำงานนะคะ มาดูค่ะ สาวน้อยประแป้งนะคะ เขาขยายพันธุ์โดยการชำข้อหรือชำต้นค่ะ รากออกเร็วมากเลยค่ะ เป็นไม้มงคลค่ะ นิยมปลูกเลี้ยงกันเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูก สาวน้อยประแป้งมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอ้ายใบ ความสวยงามของสาวน้อยประแป้งอยู่ตรงที่มีใบขนาดใหญ่ มีริ้วราย จุดปะ สีสันสะดุดตา การเรียงตัวของกาบใบและมีความอ่อนนุ่ม อ่อนช้อย นุ่มนวล เหล่านี้เป็นเสน่ห์ของสาวน้อยประแป้งค่ะ วันนี้ก็เอาสาวน้อยประแป้งมาให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ดูการปักชำข้อและต้น ซึ่งได้ผลอย่างรวดเร็วค่ะ ชอบใจถูกใจ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจย่าต้อยด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ